ตอนนี้ช่อง AiiRKi Channel มีระบบผู้ติดตามรายเดือนแล้วนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆกดปุ่มสมัครนะครับสนับสนุนแอร์กิหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับตาสัญลักษณ์เจ้าแอร์กุยหน้าชื่อนะครับเวลาคอมเมนต์บน YouTube และที่สำคัญนะครับผมแอร์กิจะทำการส่งของที่ระลึกให้เพื่อนๆทุกคนในทุกเดือนเลยนะครับผมสำหรับผู้ติดตามนะขอบคุณมากนะครับ
มาฮะหมึก หันหลังมีเซอร์หนึ่งตัวฮะ แต่จับได้หรือเปล่า อาจจะเป็นนายอิฟ นะฮะนายอิฟชอบเกิดใกล้ๆอยู่แล้ว เฮ้ย ตัวจิ๋วเนียนๆก็ว่าแล้วทำไมไม่เห็น ว่าแล้วทำไมไม่เห็นเออเนียนๆตัวจิ๋วเนียนๆตัวจิ๋วเนียนๆเกือบแล้วเกือบไม่เห็นละ กำลังสงสัยอยู่ว่าจุดดำๆมันนั้นมันคืออะไร ตัว แปลวับใหญ่วะ เอ้ยโดนไปหนึ่งที ยังสั่นอยู่ฮะเครื่อง ไหนก็เป็นมาดึง ตายแน่นอนฮะผมบอกเลย นักสำรวจเล่ไอ้นักสำรวจเฉยๆนั่งทีเดียวตาย ตายหนึ่งว่ะ หมาไม่ได้ใช้ด้วย ว่ะชิ่งชิ่งเลยว่ะ ตืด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  โดนไปหนึ่งทีนะบทยิงเจ็บจัด ตืดตืด เรียบร้อยครับผม ได้มาแล้วตัวนักบวชหญิง โซนโซนโซน ไม่ให้ปั่นแล้วไม่ให้ปั่นแล้วไม่ต้องปั่นแล้วบาร์เทนเดอร์ หงหงงำคะ เออ ไม่รอด อ่ะนายต้องมาแล้วฮะนายไม่มานี่เรียบร้อยฮะ ไม่มีท่อด้วยบอกไปก่อน เออ เออ เอ้ยนายอิฟโดนไอ้นี่ไปแล้ว โดนนักบวชหญิง ตายตายหมด ไปเรียบร้อยฮะ จับนั่ง เดี๋ยวเอา ไนท์ไปนั่งครับผมแล้วก็ล่าเทนเดอร์เลย ยังไงก็ล่าได้แน่นอนครับบาร์เทนเดอร์เนี่ย ไร้หนทางรอดผมบอกเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ง สั่งใจดำ หนวดตบไปหนึ่งที เรียบร้อยผมโดนหนวดตบแล้วตบอีก surrender ไปนะครับผมหมึกงูหมา หมานี่ใช้แค่ครั้งเดียวเอง มาผมแม่เอ็นคอยืดคอยาวฮะ ชะเง้อมองซ้ายมองขวามองแมวตัวเอง เดินไป ตรงพรมแดงมีหนึ่งตัวนะฮะแต่ว่าน่าจะรู้ตัวแล้วแหละว่าผมเดินมา เนี่ย เมียวเมียวเหงากระโดดเกาะไป โดดใส่ เออดักดักดักตืดตืดดึมตืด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 ดึม คือไม้ ตืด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 ดึม ตืดตืดเมียวเมียวเงาเงาเมียวเมียวเงาเมียวเมียวเงาโดดสบาย เรียบร้อยเมเอเมียวเมียวเงา มีคนปั่นอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าปั่นไกลมาก ผมอยากรู้อีก โอเคผมเห็นต้นเรือฮะตัวที่มันอยู่ใกล้สุด ตืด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  เอาแล้ว เอาแล้วโดนตังเบิ้ล เรียบร้อยผมโอ้โหแม่แอร์ช็อตนี้ ได้ไปแล้วฮะหนึ่งต้นเรือ อีกเครื่องยังไม่สั่นฮะ บอกเลยว่าสามารถ เล่นแผนแบบว่านั่งกินเดียวตายได้เลยนะฮะ เออ เออ ตายหมด น้ำหอมก็เจ็บไม่คลิกก็ดึงไป แต่ดึงได้นะเมื่อกี้ ดึงต้นเรือแล้วฮะ น้ำหอมเจ็บต้นเรือเจ็บต้นเรือโดนนั่งไปหนึ่งที เตอเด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 เตอดึม ไม่คลิกถือว่าสวยมากยังไม่ได้ปล่อยจ่อยเลยมั้ง ใช่ไหม เอาแล้วผมผมเทมาเพราะว่าค่อนข้างมั่นใจ ว่าถ้าเกิดเทมาก็จะยิวกันไม่ทัน ตื่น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 แล้วเลยไปรษณีย์ครับผม ที่ไม่เจ็บนะฮะและเดินเกมได้ ฮัดฮึดฮัดฮึด ฮัดฮึดฮัด มาว่ะผมต้องเจอหมาของไปรษณีย์ว่ะ หมาไปรษณีย์หรือจะสู้แมว เอ้ยผมพลาด ตีโดนไปรษณีย์ว่ะไม่เป็นไร เราได้สองตัวเลยทั้งไปรษณีย์ทั้งน้ำหอม เมื่อกี้แบบจะเล่นสายแบบโดดสับหัวนะฮะพลาด ไปรษณีย์เขาเดินชะเง้อไปทางมุมซ้ายโอเค เหมือนจะเจอ ต้นเรือว่ะ เอามา ยูเหกก็ตายเรียบร้อย นอนเลยไปก่อนแล้วต้นเรือเซอร์เรนเดอร์ไปนะครับผม เมเอ็นเขายึดขยาวกับแมวขาวของเขา